ก็สวัสดีครับผม ก็วันนี้เนี่ยนะฮะ ผมก็จะมาเจาะลึกเจ้าตำแหน่งเซนเตอร์ครับผม ว่าแต่ละตัวในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยเขามีสไตล์แบบไหนบ้าง ตัวไหน rebound เก่ง ตัวไหนบล็อกเก่ง ก็มีตัวใหม่เข้ามาใช่ไหมฮะ ก็จะมาเจาะลึกเจาะจงเลยครับว่าเขาเหมาะกับการเล่นแบบไหนเนาะ ก็ไปฮะ ไปกันเลย ก็เจ้าตำแหน่งนี้เนี่ยนะฮะเขาจะมี 4 ตัวละครใช่ไหมครับ ก็วันนี้ผมจะเอาก็คืออาคังิครับ แล้วก็โทรุเนาะ แล้วก็ตัวจุนครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือผมว่า คนก็ไม่น่าจะเล่นกันนะครับเนาะ ก็เจ้าอาคังิเนี่ย เขาก็จะเก่งทางด้าน rebound ครับ จากที่ผม ความรู้สึกผมนะ คนอื่นจะอาจจะเห็นต่างนะ แต่ผมว่าเขา rebound เนี่ย คือการ rebound ของเขาเนี่ย ผมว่ามันดีนะ ดีเลยครับ คือดีกว่าตัวอื่นอะดีกว่าตัวอื่นในตำแหน่งเซนเตอร์นะฮะ เนาะ เรื่องการทำแต้มเนี่ย คือแบบผมว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาช้าเนาะ ไม่ว่าจะการ dunk หรือว่าการ shoot อะไรอย่างเงี้ย ต่อให้เขาไม่ skill หลอกก็เหอะครับ แต่พอเราเล่นไปนานๆเนี่ย ผมเล่นไปนานผมยังจับทางได้เลยฮะ เพราะเขาจะยึก3ครั้งใช่ไหมครับ ยึก3ครั้ง4ครั้งอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แต่เรื่องการบล็อกเนี่ย ได้อยู่ครับ แต่เขาตัวนี้เขาจะเด่น เด่นๆเลยก็คือเรื่องการ rebound ฮะ ก็อันนี้พวกเป็นพรสวรรค์เขาเนาะเรื่องการชูตครับ แล้วก็เรื่องการชงการชูตเนี่ย ผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอาคังิเขายังสามารถแบบ ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ ไม่ว่าจะ dunk หรือว่าจะโยกหลอกอะไรเงี้ย พอเราเล่นไปนานๆเห็นไหมฮะ ประมาณ4ครั้งหรือว่า3ครั้งนี่แหละ คือเขาจะโยกหลอกเราก็สามารถจับทางได้แล้วฮะ คือถ้าผมให้เป็นคะแนนเนี่ย จากการชูตสำหรับตัวนี้นะครับ ผมให้4ครับ4เต็ม10เนาะ เรื่อง rebound ครับ ไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้ ผมให้10เต็ม10นะ ให้10เต็ม10เลยครับ นี่หมายถึงคือไม่รวม rune นะครับ คือหมายถึงตัวละครเปล่าๆเลย ไม่มี rune ตัวละครนี้ผมให้10เต็ม10ฮะ rebound เนาะ แล้วก็เรื่องการบล็อกเนี่ย ตัวละครนี้ก็สามารถทำได้ครับ ไม่ใช่ว่าจะน้อยครับ ผมให้9เต็ม10นะ แล้วผมก็บอกก่อนเลยว่าเซนเตอร์เนี่ย ทุกตัวสามารถบล็อกดีหมดครับ ไอ้ที่ดีหมดเนี่ยก็คือหมายถึงบล็อกดีกว่าพวก PF ดีกว่าตำแหน่งอื่นนั่นเองครับ เซนเตอร์เนี่ยคือจะเด่นเรื่องการบล็อกเลยฮะ เนาะ แล้วต่อไปครับ เรื่อง ความเร็วของตัวละครนั่นเองครับ ความคล่องตัวนั่นเองฮะ ความคล่องตัวของตัวนี้เนี่ย ผมให้3ครับ3เต็ม10เนาะ แต่ไม่ต้องห่วงครับ มีตัวละครที่แม่งช้ากว่านี้แน่นอน แล้วเพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องแบบไม่ต้องเพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วครับว่าเป็นตัวไหน ชุนนั่นเองครับเนาะตัวนั้นคือเต่าศาสตร์เลยครับ ตัวนั้น สำหรับตัวละครนี้นะฮะไอ้ที่เด่นๆของเขาเลยเนี่ย ก็คือการ rebound ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการ rebound แล้วก็สามารถบล็อกได้เนี่ย เจ้าตัวนี้ครับตอบโจทย์มาก แล้วก็ยังมีความคล่องตัวนิดนึงครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะไปมากกว่าชุนเนาะ เรื่องทำแต้มเนี่ย ทำได้ครับแต่ต้องดูจังหวะดีๆนะฮะ แต่ผมบอกเลยว่าอย่าเลยครับถ้าจะชูตจริงๆหรือว่าทำแต้มเนี่ยให้เพื่อนดีกว่าครับแล้วเราค่อยมีจังหวะจริงๆเราถึงค่อยทำแต้มเนาะ ก็จบไปสำหรับเจ้ากอริลล่าอาคังินะฮะ ก็ไปที่ตัวต่อไปเลยครับ เจ้าตัวต่อไปเนี่ยนะฮะ พูดเกริ่นมันสักขนาดนี้แล้วครับชุนนั่นเองครับผม เจ้าพญาวานอนนั่นเองครับโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับตัวนี้ครับเด่นครับเด่นมากๆเลยเรื่องพละกำลังเรื่องการบล็อกครับ เจ้าตัวนี้จะเด่นมากๆเลยฮะ คือหนากว่าอาคังินั่นเองครับเนาะแต่โคตรจะโอ้โห รถถังครับรถถังฝั่งอะไร คือผมเคยทำคลิปแล้วเนาะอาคังิรถถังฝั่งธนใช่ไหมอันนี้รถถังฝั่งอะไรดีครับฝั่งพระนครนะครับหยอกครับหยอกหยอกผมล้อเล่นนะครับมาก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ไปดูพรสวรรค์เขาเลยฮะ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ย ก็ skill แรกครับเป็นการถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยถ้าเราจะบล็อกเราเป็นการฉกบาสเลยครับไปให้เพื่อนร่วมทีมแต่มันไม่ฉก 100% นะฮะแต่ที่ผมไปนั่งอ่านดูเนี่ยคือมันจะมีบวกโอกาสครับ 20% แล้วก็ 10% เนาะก็คือทั้งหมดเนี่ยน่าจะโอกาสเกิดขึ้นประมาณ 30% ครับแต่ skill นี้เนี่ย การบล็อกของเขาเนี่ยคือจะทำให้ศัตรูล้มลงไปเลยฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ติด 100% หรือเปล่าอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นตัวนี้เป็นหลักเลยเนาะคือง่ายตอนนี้จริงๆอ่ะ <laughs> ผมแทบจะไม่ได้เล่นอะไรเป็นหลักเลยครับแทบจะไม่ได้เล่นเลยฮะ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเรื่องการบล็อกครับ10 เต็ม 10 แน่นอนครับ ไม่ว่าจะการบล็อกที่ทำให้ศัตรูลงไปนอนเลยครับคือ stun เลยแล้วก็เขาก็ยังมี skill พวก แย่ง rebound แล้วทำให้กระเด็นออกไปอีกนะฮะ แล้วก็ skill การผลักอะไรเงี้ยทำให้ผลักศัตรูกระเด็นออกไปอีก แต่เรื่องการชูตเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงครับ1ครับ1/10ไปเลยฮะตัวนี้คือโดนบล็อกทุกเม็ด เขาช้าครับเขาลีลาครับแล้วก็ต่อไปฮะ เรื่อง rebound ครับตัวนี้ก็สามารถ rebound ได้ครับ ผมให้9เต็ม 10ครับเห็นไหมครับแล้วก็ skill นี้เลยฮะ จะทำให้ศัตรูเนี่ยผลักกระเด็นออกไปครับ โอกาสเกิด 50% แล้วเขาจะมี passive นะครับคือเพิ่ม อัตราการผลักกระเด็นเนี่ยมันจะมี15มี5แล้วก็35คือผมยังงงอยู่ว่ารวมๆเนี่ย คือรวมๆมัน 105% แล้วครับคือมันติดแน่นอนหรือเปล่าครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ อ่ะ skill ต่อไปครับนี่ครับ จะทำให้เนี่ยตอนเราบล็อกศัตรูเห็นไหมฮะโอกาสเกิด 50% นะฮะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะติดตลอดหรือเปล่าโอกาส 50% ก็คือน่าจะติดบ่อยคือ 50-50 ครับโอกาสเกิดเนาะ คือเจ้าตัวนี้คือแบบ รถถังดีๆนี่เองครับคือ โอ้โหเรื่องป้องกันเรื่องพละกำลังอะไรอย่างเงี้ย มาเต็มครับแต่เรื่องความเชื่องช้าความคล่องตัวของเขาก็คือ โอ้โห ไม่ต้องห่วงครับคือน้อยมากๆฮะผมให้2 เต็ม 10ครับ คือรู้กันอยู่แล้วครับว่าเขาเนี่ยช้ามากๆครับเขาแทบจะจอดอยู่ใต้แป้นเนี่ยเป็นเต่าเลยครับจอดไว้อยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็ skill ต่อไปครับ skill ulti เป็นการฉกลูกออกจากมือเลยฮะก็ skill นี้เนี่ย สามารถพลิกเกมได้แล้วก็ยังสามารถเอาไปใช้กันพวก skill ulti ของฝั่งตรงข้ามได้นะฮะแต่ต้องกะจังหวะดีๆเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องการบล็อกเรื่องการแบบพละกำลังเยอะๆเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์มากครับเรื่องการบล็อกเต็ม10สูงสุดเลยครับ เรื่อง rebound ได้ครับแต่เรื่องทำแต้มนี่คืออย่าเลยครับผมอย่าได้บังอาจชูตเลยครับต้องหาจังหวะดีนะครับถ้าจะชูตเนี่ยเพราะเขาจะโดนบล็อกบ่อยมากครับเพราะ skill ของเขาช้านั่นเองฮะ แต่ข้อเสียเด่นๆของเจ้าตัวนี้เลยก็คือความช้าครับความเชื่องช้าที่โคตรเต่านั่นเองครับแล้วเพื่อนๆคงแบบเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกความเชื่องช้าไม่เป็นไรกูก็จอดอยู่ใต้แป้นก็ได้ ใช่ครับเพื่อนๆสามารถจอดอยู่ใต้แป้นได้เลยแต่คนอื่นเขาเห็นเนี่ยพอเล่นไปนานๆนะฮะ เขาเห็นเจ้าตัวนี้จอดอยู่ใต้แป้นใครจะไป dunk ครับใครจะไป layup ครับเขาก็ทำแต้มนอกห่วงนอกเขตดีกว่าไหมครับใช่ไหมฮะ แล้วถ้าทีมเราเนี่ยไปเจอกับพวก shooting guard พวกชูต3แต้มแล้วมีตัวเราเนี่ยเป็นเซนเตอร์นะฮะคือตัวเราแทบจะจอดอยู่ตรงนั้นเลยครับแทบจะรอ rebound เลยฮะ คือเรายิ่งไปเจอพวก small forward ที่เขาพิ้วๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะส่งให้พวก2แต้มชูตอยู่ข้างนอกมากกว่าครับคือตัวเราแทบจะไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยฮะ คือแบบคือจบเลยฮะคือจะเดินไปประกบเขาก็ไม่ได้ครับแม่งช้าเหลือเกินครับช้าเป็นเต่าครับวิ่งไม่ทันนะฮะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งข้อเสียหลักๆใหญ่ๆของเขาเลยนั่นเองครับสำหรับเจ้าตัวนี้ครับอุโอซุมิจุนครับผม เราก็ไปที่ตัวต่อไปเลยครับ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วครับสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์ แล้วผมก็น่าเสียดายเจ้าตัวนี้มากเลยครับซาอาโฮรุอะไรเนี่ยเนาะคือแม้แต่รีวิวก็ยังไม่ได้หยิบมาเลยฮะ <laughs> ผมต้องขอโทษจริงๆครับถ้าใครเล่นเนาะมาครับเจ้าตัวนี้เซนเตอร์จอม fade away นะ fade away ครับผม fade away อะไร นี่ครับคือ เด่นสุดเรื่อง ปิ้งไก่เลยครับตัวนี้ โอ้โห ชุดอย่างเดียวครับตัวนี้ครับ คือเกิดมาเพื่อทำแต้มครับไม่มีอะไรเยอะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งทำรีวิวเนาะจากคลิปอะไรก่อนหน้านี้ครับเนาะ เพื่อนก็สามารถไปกดดูได้นะครับพวก rune อันดับ1อันดับ2ที่เขาใช้กันเนี่ยก็อยู่ในนั้นเลยครับ ก็ skill ของเขาเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ ulti ครับผม อ้าวไม่ใช่เนาะเดี๋ยว ulti ไว้ที่หลังครับมาที่พรสวรรค์ก่อนเลยดีกว่า skill แรกเหรอไม่ใช่ครับดูที่แถวแรกเลยฮะ ชูดครับ โยกครับ ชูดครับ ไปอย่างไวครับ เพราะว่ารีวิวไปแล้วเนาะ คือตัวนี้เนี่ย ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องทำแต้มครับ เด่นสุดครับ แต่ไม่สุดสุด ไม่สุดสุดคืออะไรครับ คือไม่ถึงที่สุดนั่นเองครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่ตำแหน่งของเขาเนาะที่จะมาชูดอะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะ เจ้าตัวนี้ครับ เรื่องทำแต้มครับ ผมให้ 7/10 ครับผม ทำไมถึงไม่สุดใช่ไหมฮะ เพราะว่าเขาไม่ใช่ตำแหน่ง shooting guard หรือว่าตำแหน่งที่เอาไว้ชูตนั่นเองครับ แต่เขาสามารถทำแต้มได้ดีครับในตำแหน่งเซนเตอร์นะ แล้วการทำแต้มเนี่ยสำคัญยังไงครับ อ้าวสำคัญสิครับ ก็จะทำให้ทีมเราชนะนั่นเองครับ และทำให้ทีมเรามีตัวเลือกในการทำแต้มมากขึ้นนั่นเองครับ คือมิติในการทำแต้มมากขึ้นฮะ ไม่ใช่แค่แบบ เซนเตอร์ต้องบล็อกต้อง rebound ตัวนี้สามารถทำแต้มได้ออกมาทำแต้มได้ แล้วความคล่องตัวของเขาเนี่ย ที่ผมให้นะฮะ ผมให้ 5/10 ครับ เพราะเขาไม่ได้มีความเชื่องช้าขนาดนั้นครับ คือเขายังมีความคล่องตัวอยู่บ้างครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะเนาะ แต่ก็เรื่องการบล็อกของเขาเนี่ย เซนเตอร์ทุกตัวสามารถบล็อกได้ดีหมดครับ คือจะบล็อก ผมก็เคยบอกไปแล้วครับว่าจะบล็อกได้ดีกว่าตำแหน่งอื่นครับ คือจะบล็อกง่ายหรือว่าจะบล็อกอะไรประมาณนี้ครับ คือจะง่ายกว่า ผมก็จะให้คะแนนที่ 7/10 ครับผม เพราะเขาแทบจะไม่มี skill block เลยหรือเปล่าครับ ใช่ไหมฮะ คะแนนประมาณนี้ก็น่าจะถูกต้องแล้วนะครับ แล้วต่อไปครับ การ rebound ครับผม เจ้าตัวนี้ก็ rebound ได้ครับ เห็นไหมฮะ rebound เสร็จปุ๊บลงมา fadeaway ต่อเลย การ rebound ของเขาผมให้ 7 เหมือนกันครับ 7/10 เลยฮะเท่ากับการบล็อกเลย ก็ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยมากนั่นเองครับเนาะ คือกลางๆเนาะ เห็นไหมครับ คือ skill ของเขาเนี่ยจะเสริมทางด้านชูตหมดเลยครับ คือมันเป็นอะไรอะการทำแต้มครับ คือ ชอบเหรอหรืออะไร <laughs> หรือยังไง ก็มาที่ skill ulti ของเขาเลยครับ เจ้า skill นี้เนี่ย คือผมว่าถ้าจะบล็อกได้เนี่ย ต้อง อัด skill ulti ที่เป็นตัวละครที่จะมาบล็อกนั่นเองครับ คือต้องมีตัวละครที่แบบมี ulti เอาไว้เหมือนโอซุมิจุนนะครับเนาะเนี่ยพวก skill เอาไว้ตัด บอลอะไรประมาณนี้ครับ คือสามารถหยุดเจ้าตัวนี้ได้ฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเซนเตอร์ที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถทำแต้มได้ แล้วก็สามารถบล็อกได้ สามารถ rebound ได้ปานกลาง เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์มากครับ มีความคล่องตัวด้วย แล้วก็สามารถเพิ่มมิติในการโจมตีหรือว่าการบุกของทีมได้ เจ้าตัวนี้ ยอดเยี่ยมครับ แต่แลกมาด้วยกาชาปองใช่ไหมฮะ แต่ครับแต่อนาคตครับ มีขายครับผม แต่ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่นะครับ เขาถึงจะเอามาลงขายเป็นคูปองหรือว่าเป็นเงินเนี่ย แต่มันก็จะมีตัวละครเห็นไหมพวกเซนโดอะไรเงี้ย คือสุ่มเหมือนเดิมครับ แล้วก็ผมก็จะมาบอกเทคนิคการเล่นเจ้าตัวนี้เนี่ย เจ้าโทรุเนี่ยนะฮะ ก็คือเขาไม่สามารถเป็นเซนเตอร์ได้เต็มตัว คือแบบไม่สามารถรับหน้าที่การบล็อกการ rebound ได้ทั้งหมดครับ แล้วเขาจำเป็นต้องมีตำแหน่ง PF มาช่วยเก็บลูกครับ ตอน rebound อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มาช่วยกันครับ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่สามารถแบกไว้คนเดียวได้ครับ แต่ก็ต้องย้ำเลยนะครับว่าจำเป็นต้องมีเพื่อน มี PF เลยครับ หรือว่ามีเพื่อนมาช่วย rebound ฮะ คือในทีมจะมาคอยพึ่งเขาบล็อก พึ่งเขา rebound เนี่ยคือจบเลยครับ คือเจ้าตัวนี้ไม่สามารถตอบโจทย์นั้นได้ครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปเนี่ยนะฮะ ผมก็จะมีข้อมูลเล็กๆ น้อยๆครับมาบอกทุกคนก็คือ ตอนนี้เนี่ย patch นี้เนี่ยคือเราสามารถเล่นเซนเตอร์ เป็นเอาไว้บล็อกเอาไว้ rebound ได้ครับ เราสามารถเล่นได้นะฮะ แต่พอ patch หลังๆไปเนี่ยอนาคตต่อๆไปเนี่ยนะฮะ คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีความอัปเกรดขึ้นครับ มีความพลิ้วมากขึ้น จึงทำให้เจ้าตำแหน่งนี้เนี่ยนะฮะ แทบจะไม่ค่อยมีคนหยิบเข้ามาใช้สักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขามีความช้านั่นเองครับ ถ้าจะหยิบมาเนี่ยก็คือเจ้าโทรุครับ ที่มีความยืดหยุ่นเนาะ แล้วก็สามารถทำแต้มได้ แล้วก็เรื่องการบล็อกเนี่ยผมมองว่าตัวละครทุกตัวสามารถบล็อกได้หมดครับ แค่ขอจังหวะดีๆให้เขานั่นเองครับ คือเราต้องฝึกนั่นเอง แล้วเพื่อนๆในทีมเนี่ยสามารถบล็อกได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือว่าตัวใหญ่ สามารถช่วยกันได้ครับ แต่ไอ้เรื่อง rebound เนี่ย ผมว่าต้องเป็น PF ต้องเป็นซากุระงินะครับ หรือว่าตัวละครไหนที่มัน rebound เก่งๆ ผมว่าต้องมีครับ แต่เรื่องการบล็อกเนี่ย ผมว่าตัวไหนก็บล็อกได้ครับ แต่อยู่ที่ว่าตัวไหนมันบล็อกง่ายบล็อกยากเนาะ แล้วก็ patch หลังๆในอนาคตเนี่ยตัวละครต่างๆเนี่ยเขาจะมีการอัปเกรดเรื่องการบล็อกเรื่องการอะไรอย่างนี้ครับ ไม่ต้องห่วงครับ เขาจะมาปิดหมดครับ ไม่ใช่แค่แบบ SF ต้องมาชูตทุกคนสามารถบล็อกได้หมดฮะ ทุกคนมีส่วนร่วมในการป้องกันหมดครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคทั้งหมด แล้วก็เจาะลึกทั้งหมดของตำแหน่งเซนเตอร์นะครับสำหรับวันนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบและถูกจริตเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลยเนาะ มีคลิปใหม่ๆมาเนี่ยจะได้รู้ก่อนใครเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาครับ บ๊ายบายทุกคน